ดรมีความรู้สึกผูกพันนะคะกับเวทีนางงาม เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาสตรีด้วยกันไปพร้อมๆกันนะคะ น้องๆนางงามเองก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ตัวเวทีเองก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่มีน้องๆเข้ามา คุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมทั้งกองประกวด เพื่อนๆ support กันเหมือนแบบ เรารักกันอะแบบเราหลุดเข้าไปในเวทีอะเหมือนกับเราเป็นนางงามเองเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า เราอะ ใจเดียวกับนางงามของเราค่ะ Miss Earth นะคะ จริงๆเป็นเวทีสำหรับสิ่งแวดล้อม แล้วก็นางงามอ่ะเราไม่ต้องพูดนะ ทุกคนสวย ทุกคนสูง ทุกคนเก่ง ทุกคน speed ดี ทุกคนมีความคิดที่อยากจะช่วยโลกใบนี้ แต่โฟกัสมาที่สิ่งแวดล้อม ทุกอย่างเลย ลมหายใจ ต้นไม้ รถที่เราขับ เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนางงามจะมีส่วนช่วยมากๆในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์ในทางที่ดีขึ้นและทำให้โลกใบนี้สวยขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ